ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายค่
สวัสดีค่ะ
สวัส
ะ
ค่ะ
ดีค่ะ
กับสวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะคุณยายค่ะ
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลย มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณยายท่องศรีเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเฮากะมาฟังออกจากปากของคุณยายเนาะค่ะเนาะคุณยายฝันจังใดค่ะคุณยายฝันจังใดเนาะ
เออโอ้ถามและบ่
ค่ะ
เอาฝันว่าเขาเอาบักเขียมาดึกให้
อืม
เขียถุงบักเขียมาดึกให้แล้วว่า เอ้าบ่ได้เกี่ยวกันแล้ว ว่าจังซี่
ค่ะ ค่ะ
เอาแล้วมันก็ย่างหนี
เพิ่นมาจักคนค่ะ
เอาผู้เดียว
เป็นผู้สิผู้ชายหรือผู้หญิง
เออผู้ชาย
โอ
ใส่ผ้าขาสั้นย่างมามาคือบ่พอใจมันนี่ล่ะ
้ อืม ค่ะ
มาส่งเขียด
<laughs> ตัวก็ยังเกลียดให้มันเว้ย
ต่างคนต่างเขียด
บัดนี้
เออ
ก่อน ก่อนสิฝันนี่คุณยายได้เว้าได้ว่าหยังบ่คะ เพิ่นคือมาทรงเพิ่นเครียด
บ่ได้ว่าแล้วแม่ก็ยามสิแม่นอนแม่ก็ไหว้พระน้อแม่ก็ขอธรรมดานี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตาอย่าส่งมาตุ่มมาตัวกันคันบอกก็บอกดีๆคันสิให้โชคก็ให้ดีๆแนวก็เคยว่าจังซั่น
ค่ะ
จ่มก่อนสินอนบ่คุณยาย
จมสิยามสินอนนี่ล่ะ
อืม
ว่าเพิ่นนอนหลับไปเพิ่นมาว่าจังซั่นเอา
เป็นเป็นผู้เก่า
ก็เราบ่เห็นมาหลายมื้อ
เป็นผู้เก่าคือผู้ใหม่เนี่ย
ผู้ใหม่บ่แม่นผู้เก่าของผู้ใหม่อยู่
ค่ะ
ผู้ใหม่
เออ เป็นร่างใหม่อยู่
เป็นด่างใหม่
เออ
เป็น
เป็นคนล่าง
เป็น
สูงหรือหรือต่ำคุณยาย
เออทำพอดีอยู่กับบ่อ้วนแห้ง
พอดี
เอออ้วนกับบ่อ้วนแห้ง
อืม
บ่จอย
แต่ว่าเพิ่นมาคนละแบบกันแม่นบ่
มาคนละแบบคนละอย่างมาแบบบึบบึบมา
อืมค่ะ
มาห่อน
มาทรงเครียดบ่คะคุณยาย
<laughs> คือตัว มาเนี่ยเอา
มาได้ได้ถุง
บ่เกี่ยวกันดอก
ได้ถุงบักเขือมา
อืม
ถุงบักเขือมา มาโยนให้เลย
อืม
อืม
มาทางเก่าอยู่บ่คุณยาย
มาเนาะ มาทางพีละทางเก่าอยู่
โอ้มา
แต่ว่าหังมาแบบเครียดยังว่า
มาทางเก่ามาทรงเครียดรอบนี้
เครียดไปไงล่ะเราบ่เห็นมาหลายมื้อล่ะ
ค่ะ
แสดงว่าผู้นี้อารมณ์หลายเนาะ
ไปเครียดอยู่จากบอกอีคือคนเฮา
เพิ่นเพิ่นเอาบักเขือนั่นเพิ่นเอาใส่หยังมาคุณยาย
แต่ถุงบักกะแลงนั่นล่ะ
อืม
ก็เฮาบ่ได้จมว่าอยากบักเขียบักเขียงอีหยัง
ค่ะ
ค่ะ
หังเห็นเอามาให้
แต่ว่าหันเอามาให้
เออ
ยืนให้
ยื่นให้ยังไงแล้วก็โยนให้เอา
วี่ให้เลย
<laughs> บ่เกี่ยวกันแล้วอะ
อืมโยนปุบ
อ่า
ใส่ตักเลยบ่ยาย
มันโยนใส่ตักกันแล้วมันบ่ถูกตักมันนึกคิดนะเฮามาคิดเนาะ
ค่ะ
เฮามาคิดว่าความเครียดของมันบ่บานมันคือสิบ่มาหากูเบิ่งมันสิแม่นบ่คิดว่า
ค่ะ
มันสิมาหาอีกบ่คันแม่นมันเครียดมันก็สิบ่มาอีกโดดบ่เห็นมาอีหลี
อืม
หลาย
จักมือแล้วคุณยายฝัน
หน่วยหลายมื้อแล้วได้เป็นอาทิตย์แล้วเด้
เป็นอาทิตย์แล้ว
อืมบ่เห็นมา
ผู้เทื่อเพิ่นก็สิสิมาเรื่อยแม่นบ่
บ่รู้เพิ่นก็มาอยู่
คุณยาย คุณยายฝันนี่ฝันได้จักมื้อแล้วคะ
ห่วยแต่มื้อคืนว่านคืนก่อนพู้น
อืม
ค่ะ
คืนที่สามมื้อแลงนี่
คืนสามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะยายเนาะ
เออกินกันตามมื้อแลง
เพิ่นมา เพิ่นมาทรงเครียด บักเขือหลายบ่คุณยาย
บ่ก็สิเต็มนี่ละเอามานั่น
เต็มหมองมือนี่
เออมันทั้งน้อยน้อยๆเฮาว่าคันแม่นเฮาก็ว่าบ่แม่นบักเขียล่ะ
อืม
น้อยๆโทษทำนี่ทำนี่
คือจังบักแข่ง
เออมันน้อยน้อย
กะทิบักแข่งเมืองเพิ่นเนาะบักเขือเมืองผีเพิ่น
บักเขียเมี่ยงเขา
แข้ง บักแข้งก็คือบัก บักเขือพวงเด้อค่ะ
บักเขีย
เพิ่นเพิ่นใส่เสื้อผ้าจังไดคุณยาย
บักเขียเขาสิ มันก็ใจเสียอันข้อปุ่มอยู่เสียแขนอยู่นี่แต่ว่าผ่าขาสั่นหมอนี่
โอ้ กางเกงขาสั้น
เออหมอนี่เพิ่นมาแนวนี้
อืม ค่ะ
มาแบบบ่คือหมู่
มาโยนให้แล้วก็ว่า
เอาก็ยังว่า เอาเพิ่นว่า
โยนให้เลย
เออ เอาเพิ่นว่า
เฮ็ดทรงเหมือนทรงเครียด
บ่เกี่ยวกันแล้วเพิ่นว่าเอา
อ๋อบ่เกี่ยวกันแล้วเพิ่นว่า
เออบ่เกี่ยวกันแล้ว
ความหมายบ่เกี่ยวกันแล้วเพิ่นสิเศร้ามาบ่
สิแม่นจักเอาก็แม่ก็คิดว่าแนวนี้บ่มาเศร้ามาบ่
โอ้
เพิ่นสิเครียดที่คุณยายได้ยินคุณยายว่าบ่ ถ้ามาก็ให้มาบอกมานี่
มาตัวมาสม
ถ้ามาตั๋วมาต้มอย่ามา เพิ่นคือสิมาทรงเครียดเนาะคุณยายเนาะ
สิว่า
เพิ่นก็สิได้ยิน
คิดในคิดว่าแม่นแม่ก็คิดว่าแนว
รอบนี้รอบนี้
โอ้ลูกหลานยาวนั้นอยู่
ของคุณยายฝันนี่ผีศูนย์เนาะ
ศูนย์
ผีผีจะหาย
ค่ะ
มาแบบทรงเครียด
เพราะว่ามาแบบโมโหแบบสูนเครียดเลย
อ่าเครียดตัว
คุณยายนั่งอยู่ไสตอนในความฝันน่ะ อยู่เรือน
แม่ก็นั่งอยู่เฮียนหั่นล่ะนั่งอยู่หั่นมันก็สิเข้าไปหัน
อ๋อทาง
เข้าไปมันก็โยนให้วัตถุหั่นมันก็ออกมา
ทางเที่ยวเพิ่นนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ
ก็สิแม่นตัว
หลังบ้านเนาะ
อืม
เพราะว่าไผก็มาแต่หั้น
มันพอดีมันสิมาจังซี่เนาะมันแม่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มายามใดก็บ่หนี
มา น่าสิเป็นทางเที่ยวเพิ่นเนาะคุณยายเนาะ
อืมมันมีทางเที่ยวเขา
ไผมาก็มาแต่หั้น บ้านเลขที่คุณยายนี่บ้านเลขที่เท่าใด
อืม
หนึ่งสามสี่ทับหนึ่ง
หนึ่งสามสี่ทับหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นมา เข้ามาในบ้านเนาะ มาฮอดประตู
อืม
มาโยนบักเขือให้แล้วก็หนี บัดนี้ถ้าให้คุณยายตีตัวเลข คุณยายสิตีตัวใด
เอาแม่ก็บ่จักเลขเนาะก็เอานี่ติล่ะศูนย์เจ็ดสี่นี่ติล่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะ
เออ ลองศูนย์เจ็ดสี่นี่ติล่ะ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสี่แต่ว่าเลข
โอ้
ครับ
คุณยายก็มักแม่นบ่ค่ะ
เออแม่มักอยู่เลขตัวนี้
คุณยายเพิ่นก็มักศูนย์เจ็ดสี่เนาะค่ะเลขของเพิ่น
จะมักเลขตัวนี้
ฝันว่าผีจะหายผีศูนย์ผีเอาบักเขือนี่ให้โยนให้เนาะ
<laughs>
คือกันกับคนเนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ
นี่ให้เลย คุณยายก็คือจังไดบาดนี้คืออยากหัวขวนมันได้เครียดคือกัน
ก็เครียดนั่นแหล้วเครียดว่ามันเอามันมาว่ามันมาวางสิมันเครียดให้กูตัวนี้ว่านั่นมัน
เครียดให้มันคืนบ่ยาย
เออกูเครียดให้มันซั่นแหล้วว่า
อืม
บ่กี่บาทจังได๋จังมาว่ากับกูจังซี่
บ่เกี่ยวกันเพิ่นว่าบ่บ่เกี่ยวกันดอกเพิ่
ค่ะ
เออ
นว่าบ่
เอาบ่เกี่ยวกันดอก
อืม
เอานี่บ่เกี่ยวกันเพิ่นว่าบ่
เออ
เว้าแล้วก็โยนให้พ่อ
เอา บ่ต้องเกี่ยวกันดอก
อื
<laughs>
ม
เว้าแล้วก็ย่างหนี
เออเว้าหน้าตาซื่อ
ค่ะ
หนีนี่หนีหลบเมือทางเก่าบ่คะคุณยายหรือไป
ค่ะ
หมอยมันออกมาวิดหันแม่ก็บ่แนมจักมันไปไส
เออสร้างคือกัน
อ๋อเพราะว่าเครียด
เหี้ย
เครียดให้ผีคือกัน
เพราะว่าเครียด
อืม
เอา
คุณยายก็เครียดให้ผี
มันพอกันพอกันกับมันที
เครียดให้ผี คนก็เครียดให้ผีผีก็เครียดให้คนบ่คุณยาย
ค่ะ ค่ะ
อืมต่างคนต่างเครียดเนาะค่ะ
อืม เกลียดตัวเว้ยมาเว้าบ่ม่วนแล้วก็เด้อเว้ย
ค่ะ
อืม
แต่ว่าไปมันก็ยังอันนี้เด้อเพราะว่าบ่ม่วนแนวว่าบ่มีหางเสียงเลยนอน
ส่วนผีน่ะก็สิเครียดให้คุณยายว่าอย่ามาตัวกันแม่นบ่อย่ามาต้มมาตัวกัน
อ๋อ
สิว่าเฮาว่าเพิ่นบ่ติ
ค่ะ
ว่าเพิ่นว่าให้เพิ่นก่อนแม่นบ่ล่ะ
เออ
ตอนที่นอนอธิษฐานเด้
นะก็ขอก็เว้าเนาะก็ขอความ
ค่ะ
เพิ่นขอเพิ่นเว้า
ดีนี่ล่ะ คันสิมาก็ให้มาดีๆงามๆก็อย่ามาตุ่มมาตัวกัน
ถัดมา
ค่ะ
ค่ะ
ขอดีๆงามๆคันสิมาให้โชคให้ลาภก็ดีเขาก็เว้ากันอยากไปเกิดไปขาน
ค่ะ
ค่ะ
อยากไปเกิดไปขานนำเพิ่นก็ให้มาบอกดีๆสิเฮ็ดสร้างน้ำทำบุญให้ก็ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาถึงมาทางบ่แม่นถ้าเพิ่นบ่อยากไปเกิดบ่จักบ่ห่า
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็สิบ่อยากไปเกิดบ่จัก
<laughs>
เพิ่น
เนาะ
ค่ะ
ม่วนเพิ่นเนาะ
คนม่วน
ค่ะ คุณยายก็สูนเพราะคุณยายเนาะท่านผู้ชมเนาะ <chuckles>
อือศูนย์ตัวเว้าบ่ม่วนเว้ยเนาะ
ค่ะ
ได้บักแข้งมาฝากมันก็บ่ว่าบ่ค่ะ
ค่ะ
บ่
นี่ให้เลย
เอานี่เพิ่นว่า
เกี่ยวกันซั่นน่ะบ่
เอานี่บ่ยุ่ง บ่เกี่ยวกันเพิ่นว่า
อ๋อ คนเครียดมาเถิงแล้วบ่
เอา ก็แนมหน้าเพิ่นอยู่ซั้นแหล้ว
ทางความฝันของคุณยายนี่บ่แนมเบิ่งหัวมันซ้ำบัดนี้
บ่แนมซ้ำ
แล้วแต่มันสิไป
ค่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
บ่
คุณยายเพิ่นก็ให้แนวทางตัวเลขมา
เพิ่นบ่
ศูนย์เจ็ดสี่ ค่ะ บ้านเลขที่เพิ่นก็ หนึ่งสามสี่ทับหนึ่ง ค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายทองศรีหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันตัวเลขความฝันให้กับท่านผู้ชมของเรา ขอให้คุณยายกับท่านผู้ชมของเราโชคโชคหมานหมานค่ะ ขอบคุณค่
อืม
ค่
ขอบคุณค่
ะ
ะขอบคุณค่
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายทองศรีเนาะค่ะท่านผู้ชม ศูนย์เจ็ดสี่ ค่ะบ้านเลขที่ หนึ่งสามสี่ทับหนึ่งเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่ฝันเห็นผีผู้ชายค่ะ ศูนย์มามาฟาดบักเขือใส่ว่าซั่นก็เลยตีเป็นตัวเลข ศูนย์เจ็ดสี่ เนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่ หนึ่งสามสี่ทับหนึ่ง ค่ะ ให้ท่านผู้ชมซื้อตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามช่องของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมโชคดีใส่ปีใหม่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ